หนึ่ง นกน้อยและน้องนอนอยู่ในรังบนต้นไม้
ขณะนั้นงูตัวหนึ่งเลื้อยมาเห็นนกน้อย ก็คิดจะกินนก ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะกินเจ้าให้ได้
ในขณะนั้นเองนกน้อยรู้ทัน จึงคิดหาทางเอาตัวรอด
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าไม่ได้กินข้าหรอกไอ้งูเอ๋ย อิอิ
นกน้อย นกน้อยจึงให้น้องนั่งลง แล้วนกน้อยก็บินวนไปวนมา จนทำให้เจ้างูตาลาย
โอโอโอย
แผนของเจ้านกน้อยทำให้เจ้างูเวียนหัวอย่างหนัก
ข้าไม่ไหวแล้ว และแล้วเมื่อเจ้างูหายจากอาการตาลาย จึงถามนกน้อยว่า ใครสอนเจ้า เจ้าจึงได้ฉลาดเช่นนี้ นกน้อยจึงตอบว่า ไม่มีใครสอนข้าหรอก ข้าฉลาดเพราะไปนั่งกลางแดดสิบวัน โดยไม่กินน้ำและอาหารเลย เจ้างูคิดอยากฉลาดจึงทำตามที่นกน้อยบอก ไม่ช้ามันก็ป่วย เจ้านกน้อยรู้สึกสงสารงูและเสียใจที่แกล้งงู นกน้อยจึงสารภาพผิดกับงูแล้วหาน้ำให้งูดื่ม เมื่อลูกงูเล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่งูก็ดีใจที่ลูกงูรอดตายจึงบอกต่อไปว่า แม่จะไม่กินนกอีกเลย
และแล้วเรื่องราวที่นกน้อยจัดการกับเจ้างูก็โด่งดังไปทั่วป่า สัตว์สัตว์ป่าทั้งหลายจึงพากันเรียกนกน้อยว่า นกน้อยแสนฉลาด นกน้อยแสนฉลาด ต่อมานกน้อยกับครอบครัวจึงอยู่ในป่าอย่างมีความสุขตลอดไป